รายการ Thai@5 เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับผมดร.สมชาย หัสเสรีครับกับรายการ Thai@5 ครับเป็นประจำครับที่เราจะมีสาระดีๆน่ารู้มาฝากท่านผู้ชมครับ และเช่นเคยครับวันนี้เราก็จะมีเรื่องราวต่อกับจากครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วนะครับในรายการเราได้พูดกันถึงว่าเรื่องของวิกฤตพลังงานและก็วิกฤตนี้เนี่ยแก้ได้อย่างไรจะเป็นปัญหากันอีกระยะยาวแค่ไหนหรือจะเกิดขึ้นเร็ววันนี้แน่นอนครับวันนี้เรามีคำตอบเรื่องนี้และวันนี้ผมก็ได้รับเกียรติจากท่านเดิมนะครับซึ่งคราวที่แล้วนะครับท่านซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญท่านได้หาให้สาระเรื่องราวของเรื่องพลังงานซึ่งวันนี้นะครับท่านอยู่กับผมครับท่านพลตำรวจโทดร.สุวิระทรงเมตตานะครับซึ่งท่านเป็นผู้บัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแต่อีกตำแหน่งหนึ่งที่น่าสนใจที่เราได้คุยกันเพราะว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญวันนี้ท่านได้ทำโครงการวิจัยเรื่องของยุทธศาสตร์การสร้างความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้าของชาติด้วยซึ่งวันนี้ท่านก็จะมาตอบโจทย์นะครับว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราค้างกันไว้ว่าเรื่องของต้นทุนเรื่องของกระแสไฟฟ้าที่ต้องแพงขึ้นเรื่องของพลังงานที่ต้องเจอวิกฤตที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของวัตถุดิบในการผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นอย่างไรวันนี้มารับคำตอบจากท่านเลยครับสวัสดีครับท่าน
ครับสวัสดีครับ
ครับ คราวที่แล้วนะฮะท่านได้พูดไว้ว่าเรื่องของกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องโครงสร้างก็ทบทวนกันนิดหนึ่งนะครับว่าเอาละในที่สุดแล้วเนี่ยค่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยเอาวันนี้อาจจะไม่แพงมากเพราะเราได้ประโยชน์จากการที่เรามีต้นทุนวัตถุดิบในการผลิตจากทรัพยากรของเราคืออ่าวไทย
ครับ
อ่าวไทยเนี่ยเราได้ ซื้อกระแสไฟฟ้าเราได้ซื้อแก๊สธรรมชาติมาผลิตกระแสไฟฟ้าในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดก็คือ3เท่า
เรียกว่าราคาบังคับซื้อครับ
ราคาบังคับซื้อเพราะว่าเราเนี่ยไทยเราเนี่ยได้ให้สัมปทานกับผู้
ครับ ได้สัมปทาน
ที่ได้สัมปทาน
ครับ
แล้วก็ทำสัญญากันไว้ว่าจะซื้อได้ราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด
ครับ
ก็ต้องบอกว่า fix ราคาเนี่ย
ครับเป็นราคาที่ fix ไว้ในอดีตครับ
ราคา fix ไว้ในอดีตนี่ fix ไปกี่ปีนะครับ
ก็ คิดว่าตลอดสัมปทานโครงการนะครับที่
ตลอดและโครงการนี้จะหมดเมื่อไหร่นะครับ
ก็ทยอยหมดไปเรื่อยๆครับ
ไม่จะหมดกันปีไหนหรือว่าโครงการนี้ราคาจะเปลี่ยนราคาเมื่อไหร่
ก็ ถ้าดู จากภาพที่เราเคยคุยกันไปนะครับภาพฉายเนี่ย
ครับ
จะหมดในประมาณ20ปีข้างหน้าเนี่ยก็จะหมดครับ
20ปีข้างหน้า ครับ
แต่ตอนนี้ก็ทยอยหมดไปเรื่อยๆอย่างปีหน้าก็อาจจะเริ่มมีหมดแล้วบางหลุมนะครับ
บางหลุมนะฮะ
ครับก็จะทยอยหมดไปเรื่อยๆครับ
เอาเป็นว่านอกจากเรื่องของสัญญาก็หมด
ครับ
แก๊สเองก็หมดด้วย
ครับ
นะก็แสดงว่าปริมาณแก๊สนี่ก็จะหมดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ครับ
จนในที่สุดอาจจะไม่เหลือแก๊สที่ให้ผลิตแล้ว
ครับ
นะแล้วเราก็ต้องไปพึ่งพา
การ
ทรัพยากรจากต่างประเทศนั่นคือแก๊สธรรมชาติจากแหล่งอื่นไม่ว่าจะเป็นจากแหล่งพม่า
ครับ ครับ ครับ
มีแหล่งอื่นไหมครับที่เราจะซื้อ
ก็ส่วนมากจะนอกเหนือจากพม่าแล้วเนี่ยเราต้องนำเข้า LNG จากต่างประเทศ
ครับ
ที่อยู่ไกลเราไปนะครับทีนี้การ
ครับ
ขนมาเนี่ยขนมาในรูปของท่อเหมือนก๊าซธรรมชาติบ้านเราไม่ได้ต้องทำเป็นก๊าซเหลว
ครับ
ครับก็ต้องทำไอ้ตรงค่าทำให้เป็นก๊าซเหลวแล้วก็ค่าขนส่งมาเนี่ยตรงนี้แพงครับ
ครับ
ดังนั้นขณะนี้เนี่ยณวันนี้เนี่ยราคาโดยประมาณก็ประมาณ700บาทต่อล้าน BTU ตรงนี้นะครับยิ่งประเทศไทยใช้ไฟมาก
อืม ครับ
หรือบริโภคแก๊สมากก็จะทำให้ ไอ้ราคาแก๊สที่เฉลี่ยในประเทศไทยเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ทีนี้เรามาคำนวณนะครับว่าทุกยูนิตไฟที่เราใช้เพิ่มขึ้น ค่ากระแสไฟฟ้าเป็นเท่าไหร่ครับเราคำนวณเลยครับว่าสูตรในการคิดค่ากระแสไฟฟ้า ในการผลิตกระแสไฟฟ้าณวันนี้เนี่ยครับที่ EGAT จ่ายให้โรงไฟฟ้าเนี่ยถ้าเอาราคาก๊าซธรรมชาติหรือเชื้อเพลิงที่เป็น LNG 700 บาทต่อล้าน BTU มาใส่เนี่ยครับค่ากระแสไฟฟ้าตอนนี้พี่น้องประชาชนจะต้องใช้ไฟฟ้ายูนิตละ5บาท20 สตางค์โดยประมาณ
อืม
พูดง่ายว่า5บาทกว่าแต่ในความเป็นจริงขณะนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนใช้ไฟ ราคาไม่ถึง5บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็ขณะนี้ทางรัฐบาลหรือทาง EGAT เนี่ยนะครับหรือทางการไฟฟ้าภูมิภาคได้ซื้อไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงชีวมวลเนี่ยจากผู้ผลิตโรงไฟฟ้ารายย่อยเนี่ยเชื้อเพลิงชีวมวลเนี่ยประมาณ3บาทกว่าๆเองครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเป็นต้นทุนที่เรียกว่าไม่ใช่ต้นทุนที่แท้จริงที่ควรจะเป็นดังนั้น
ครับ แสดงว่า วันนี้รัฐบาลเองก็ไม่ได้พึ่งพาจาก วัตถุดิบที่เป็นก๊าซธรรมชาติในการเป็นต้นทุนเป็นการผลิตไฟฟ้าอย่างเดียวแต่ก็ใช้ทรัพยากรอื่นใช้แหล่งอื่น
ครับ ครับ
ในการแชร์ลดต้นทุนเหมือนกัน
ใช่ครับทั้งไฟฟ้าจากน้ำเขื่อนเนี่ยนะครับจากลาวที่นำเข้ามาก็มาแชร์ทำให้ต้นทุนถูกลงกระแสไฟฟ้าที่ผลิตจากเหมืองถ่านหินลิกไนท์ที่ลำปางตรงนี้ก็ต่อหน่วยก็ถูกแล้วก็มาถัวเฉลี่ยทำให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศใช้กระแสไฟฟ้าถูกขณะนี้
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันครับกระแสไฟฟ้าที่ผลิตจากเหมืองหงสาของลาวนะครับที่เป็นไฟฟ้าถ่านหินก็ราคาถูกเช่นเดียวกันก็จะมาถัวเฉลี่ยทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยนั้นได้ใช้กระแสไฟฟ้าราคาถูกครับแต่
อืม ถ้าผมเข้าใจอย่างนี้นะครับ นะฮะ เอาเป็นว่า วันนี้เนี่ยกระแสไฟฟ้าที่เราได้ใช้อยู่เนี่ยรัฐบาลก็ได้ช่วยผ่อนเบาภาระไประดับหนึ่ง จากเชิงนโยบายก็ดีแต่จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่าในอนาคตเนี่ยนะครับจะอีก10-20
ครับ
ปีข้างหน้าเนี่ยแน่นอนว่าราคามันต้องแพงขึ้นและเมื่อราคาต้นทุนที่การผลิตสูงขึ้นก็จะกลายเป็นว่าสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องเราเนี่ยต้องแบกรับก็คือกระแสไฟฟ้าต้องแพงขึ้นแน่นอน
ครับ
และเมื่อแพงถึงจุดๆนั้นเนี่ย ถ้าบอกว่า300 บาทที่รัฐบาลขึ้นมาแล้วเนี่ยดูท่าจะไม่พอนะ
ครับ
<laughs> ต้องบอกว่าเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเองก็ต้องมาแบกรับภาระกระแสไฟฟ้านั้นแสดงว่าต้องมีการเพิ่มรายรับเพิ่มมาอีก
ครับ
แต่ถ้าวันนี้ไม่ระวังไม่ได้วางแผนวันหนึ่งค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นก็อาจจะเป็นปัญหากับ
ครับ
ชาวบ้านได้เหมือนกัน
ที่ประเด็นเป็นประเด็นสำคัญอีกอันนี้คือว่า
ครับ
ค่าใช้จ่ายกระแสไฟฟ้าสูงขึ้นเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่เราจะต้องเผชิญแต่ที่เราอาจจะเผชิญมากกว่านั้นก็คือว่ากระแสไฟฟ้ามีไม่พอใช้เนี่ยรุนแรงยิ่งฝ่าบางทีเรามองเรื่องราคาถูกอย่างเดียวไม่ได้ต้องมองด้วยว่ามีใช้อย่างยั่งยืน
ครับ ครับ
และก็เพียงพอครับ
ครับ
มียกตัวอย่างครับมีไฟฟ้าราคาถูกในประเทศเอเชียมีครับ
อืม
อย่างประเทศบังกลาเทศเนี่ย
ครับ
กระแสไฟฟ้าประมาณยูนิตละ 1.50 บาท
อืม
แต่คนทั้งประเทศไฟฟ้าไม่มีใช้ต้องหมุนเวียนกันใช้เพราะ ไม่มีใครที่จะสามารถผลิตได้เพราะราคามันถูกต้องอาศัยแก๊สธรรมชาติจากประเทศนั้นเท่านั้นทีนี้ก๊าซธรรมชาติก็มีจำกัดแล้วก็หมดไปเรื่อยๆตรงนี้แหละครับก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยไม่รู้ว่าถ้าศึกษาประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยจะกำลังเดินตามรอยของประเทศบังกลาเทศเพื่อนที่รู้ข้อมูลนี้เพราะว่าข้าราชการส่วนที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าของบังกลาเทศเนี่ยมาดูงานที่ประเทศไทยแล้วได้มีโอกาสพูดคุยกัน
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็เลยทราบว่า
อืม
ของเขาก็ใช้ไฟฟ้าราคาถูกเหมือนกันโดยใช้แก๊สในประเทศของเขาราคาถูกเลยทำให้ไม่สามารถที่เอาเชื้อเพลิงชนิดอื่นมาทดแทนได้
ครับ
และในขณะเดียวกันเมื่อแก๊สหมดไฟฟ้าก็หมดไปด้วยเลยทำให้คนทั้งชาตินั้นไม่มีไฟฟ้าใช้
ครับเหตุผลที่เรามาพูดเรื่องนี้เพราะว่าวันนี้วิกฤตที่จะเกิดขึ้นหลายท่านอาจจะไม่รู้นะครับ แน่นอนครับอีก 10-20 ปีข้างหน้าแก๊สธรรมชาติหมดการพึ่งพาต้นทุนที่ถูกอาจจะไม่มีทางแล้วฉะนั้นการวางแผนในเชิงนโยบายก็ดีการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ก็ดีในการแก้ปัญหาจะลดความเสี่ยงหรือว่าจากการแก้ปัญหาระยะยาวจะแก้กันยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีคำตอบครับ